ด้วยค่ะ มีอะไรอยากจะถามไหมคะ ถามได้นะคะ ต้องไปนะคะเที่ยวบินถามว่า ฉันทำไปฉันได้ค่าตอบแทนหรือไม่
จะทำหลักสูตรแล้วก็เป็นเล่มแล้วก็เพื่อที่จะโปรโมทของตำบลว่าเรามีสิ่งดีอะไรบ้างนะครับ อันสุดท้ายก็คือเพื่อเป็นการ สร้างบุคลากรก็คือ
การวิจัยทางโดยนะครับพลังงานนะครับใน 5 ปฏิบัติการ
แห่งเนี่ยต้องไปหาลูกข่ายหรือทีมงานเนี่ยแห่งละ 20 เครือข่าย แห่งละ 20 พื้นที่นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เนี่ยในแนวทางของสสสเนี่ยจะยกระดับด้านที่ 2 ก็จะเป็นด้านของเด็กและเยาวชน เรื่องกีฬาเรื่องแหล่งเรียนรู้เรื่องอบรม
ดีก็โอเคนะตั้งใจตั้งใจ มั่นตั้งใจ ต่อไปก็ เจริญเติบโตเป็นทีมชาติได้ก็อยู่ที่พวกเรา ต้องขยัน นะซ้อมนะมุ่งมั่นตั้งใจ นะ
รวมถึงนะคะร้อยโทบุญส่งทองเปลค่ะ เป็นตัวแทนจากหน่วยเฉพาะกิจตรานะคะ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานนะคะ ในพิธีของการนะคะลงนามบันทึก
ตามกิจกรรมโบกมือนะคะ
ทำในส่วนที่เป็นเดือน หนึ่งเดือนที่3เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไป
ที่เคารพทั้ง 63 แห่งนะครับ ทั้งศูนย์จัดการเครือข่าย 3 แห่ง และก็ที่จะมาลงนามความร่วมมือกันในวันนี้ ก็อยากจะเรียนสั้นๆนะครับว่า สิ่งที่ทางการ ทำให้ชุมชนฐานราก ในแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านดูแลสสสเองนะครับ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารที่มีท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งปกติท่านก็จะมอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการเป็น
นะคะใจเย็นนิดนึงที่สำคัญค่ะถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมี